สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน KooBoon Psychic ขอนำบทความและโอวาทธรรมดีๆ มาให้ทุกท่านได้รับฟัง เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต วันนี้ขอเสนอบทความเรื่อง
เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เรื่องโดยพระอาจารย์ชาญชัย อธิปญฺโญ มีคำกล่าวว่าไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรม คำกล่าวนี้หมายความว่าอย่างไร โดยปกติ คนเราเมื่อมีความสุข ก็หลงอยู่ในความสุขที่ตนมีอยู่ มีความประมาทว่าสถานภาพเช่นนี้คงจะดำรงอยู่ไปเรื่อยๆ ไม่เสื่อมทราม จึงไม่สนใจที่จะศึกษาธรรมะ เพราะไม่เข้าใจว่าธรรมะคืออะไร ความไม่เข้าใจดังกล่าว ประกอบกับมีความเห็นผิด จึงดูหมิ่นดูแคลนธรรมะ หรือดูหมิ่นดูแคลนพระพุทธศาสนา พระสงฆ์ตลอดจนผู้ปฏิบัติธรรม ครั้นเมื่อตนมีทุกข์เป็นต้นว่าต้องพลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รัก หรือของรัก เจ็บป่วยด้วยโรคร้าย ถูกเขาโกง ถูกเขากลั่นแกล้งให้ร้าย กดขี่ข่มเหง ธุรกิจตกต่ำ มีหนี้สินมากเป็นต้น ก็หาทางดับทุกข์ด้วยวิธีต่างๆ เช่น เข้าหาอบายมุข หาหมอดูเจ้าเข้าทรง บนบานศาลกล่าว สะเดาะเคราะห์ แก้กรรม เปลี่ยนชื่อ ตั้งศาลพระภูมิ เปลี่ยนฮวงจุ้ย สารพัดอย่าง จนในที่สุด เมื่อวิธีการต่างๆ ดังกล่าวไม่อาจแก้ทุกข์ หรือปัญหาที่มีอยู่ได้ ที่สุดก็หันมาพึ่งธรรมะ บางคนบวช บางคนปฏิบัติธรรม เมื่อเข้ามาสู่กระแสธรรม ทุกข์นั้นก็บรรเทาเบาบางลงได้ หรือดับลงได้ เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น การเรียนรู้ธรรมะก็คือการเรียนรู้ความเป็นจริงของชีวิต การปฏิบัติธรรมก็คือการฝึกใจให้ยอมรับความเป็นจริงของชีวิต ความเป็นจริงของชีวิตคืออะไร ชีวิตของเรามีร่างกายกับจิตใจ ร่างกายของทุกคนมีทุกข์ติดมาด้วย เป็นต้นว่าต้องหิว ต้องขับถ่าย ต้องปวดเมื่อย อยู่ในท่าใดท่าหนึ่งนานๆ ต้องเมื่อยล้า จากการทำงานหนัก ต้องง่วง เป็นต้น ทุกข์ดังกล่าวมีอยู่ทุกวัน เราบำบัดได้ง่าย หรือป้องกันก่อนที่ทุกข์นั้นจะเกิดขึ้นก็ได้ เช่น กินก่อนหิว ขับถ่ายก่อนปวด เปลี่ยนอิริยาบถก่อนปวดเมื่อย พักผ่อนก่อนเหนื่อยล้า นอนก่อนง่วง เป็นต้น เมื่อเป็นเช่นนี้ เราจึงเห็นว่าเรื่องดังกล่าวไม่ใช่ความทุกข์ ทั้งๆที่อาการเหล่านี้เป็นความทุกข์อย่างหนึ่งของร่างกาย สิ่งที่เราเห็นว่าเป็นความทุกข์ทางกายก็คือ ความแก่ทำให้อวัยวะบางอย่างเสื่อม ไม่สามารถใช้การได้ตามปกติ ทำให้ช่วยตัวเองไม่ได้ ความเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรง ทำให้เจ็บปวด ได้รับความทุกข์ทรมาน และความตาย ซึ่งคนทั่วๆไปไม่อยากตาย เพราะไม่อยากพลัดพรากจากของรักของหวง แต่ทุกคนก็ต้องแก่ ต้องเจ็บ และต้องตายด้วยกันทั้งนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ เมื่อมีร่างกายจึงมีความทุกข์ติดมากับร่างกาย จะปฏิเสธไม่เอาทุกข์ไม่ได้เลย หันมาดูจิตใจของเรา ธรรมชาติของจิตมีหน้าที่อยู่4อย่างคือ รับรู้สิ่งต่างๆที่มากระทบ โดยอาศัยประสาทสัมผัสทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ เมื่อรับสิ่งใดก็จำในสิ่งนั้น รู้สึกต่อสิ่งนั้น และคิดต่อสิ่งนั้น ร่างกายไม่มีความคิด จึงแสดงออกในสิ่งที่เป็นอยู่อย่างตรงไปตรงมา ไม่มีมารยาท เช่น หิวก็แสดงว่าหิว ง่วง เหนื่อยล้าเจ็บป่วย ก็แสดงอาการนั้นๆออกมาให้เห็นเป็นต้น ตรงข้ามกับจิตใจ ซึ่งมากด้วยมารยาท เพราะถูกกิเลสตัณหาชักนำไปให้ลุ่มหลงในสิ่งต่างๆ มากด้วยอคติ ไม่มีความเที่ยงธรรม อยากได้ อยากมี อยากเป็นในสิ่งที่ชาวโลกเขาชื่นชมนิยมกัน ครั้นได้ มีเป็นในสิ่งที่ปรารถนา ก็หลงยึดติดในสิ่งนั้น ไม่อยากให้สิ่งดังกล่าวเปลี่ยนแปลงไปในทางเสื่อม ครั้นเมื่อสิ่งนั้นเปลี่ยนไปในทางที่ตนเสียประโยชน์ก็มีความทุกข์ นอกจากนี้เมื่อปรารถนาสิ่งใด ไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ โดยที่ความต้องการของคนไม่มีที่สิ้นสุด และสิ่งที่คนส่วนใหญ่ต้องการก็ไม่มีจริงในโลกเช่น ต้องการให้สิ่งที่ตนรักพอใจดำรงอยู่เช่นนั้นตลอดไป ไม่ต้องการพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักพอใจ ความต้องการเช่นนี้ไม่มีอยู่จริง เพราะทุกๆสิ่งต้องเปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะร่างกายของเรา เปลี่ยนแปลงไปสู่ความแก่ ความเจ็บ และความตาย จิตใจของคนอันสะท้อนออกมาเป็นนิสัยใจคอ และพฤติกรรม เปลี่ยนแปลงไปตามกิเลสตัณหาที่คอยบงการ จะยึดถือว่าต้องเหมือนเดิมไม่ได้เลย ส่วนวัตถุสิ่งของที่ตนครอบครองอยู่ ก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปสู่ความเก่า ความชำรุดทรุดโทรม ที่สุดก็ต้องพังลงไปเป็นธรรมดา ชีวิตของปุถุชนจึงมาด้วยความทุกข์ บางคนอยู่กับความทุกข์ โดยไม่รู้ว่ามีความทุกข์ บางคนเมื่อมีทุกข์เกิดขึ้นอย่างรุนแรงแล้ว ก็ไม่สามารถดับทุกข์ของตนได้ ตรงข้าม กลับทำร้ายตนให้ทุกข์ยิ่งขึ้นไปอีก ทุกข์ของชาวโลก เพราะมีใจเห็นผิด มีมิจฉาทิฏฐิ หรือมีความเห็นไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงทางธรรม ความเป็นจริงทางธรรมนั้นเป็นสิ่งที่เป็นสากล เป็นจริงทุกกาลสมัย และเป็นจริงต่อมวลมนุษยชาติ ทุกศาสนา ทุกเผ่าพันธุ์ ความเป็นจริงนี้คือ 1. ทุกชีวิตเกิดมามีทุกข์เป็นพื้นฐาน ไม่มีใครหนีทุกข์ไปได้ แต่หากมีปัญญาก็จะดับทุกข์ลงได้ ทุกข์กายนั้นเป็นเรื่องของสังขารที่ต้องแก่ เจ็บ ตาย ส่วนทุกข์ใจเป็นเรื่องของกิเลสตัณหา ธรรมะช่วยพัฒนาจิตให้มีปัญญาสู้กับกิเลสตัณหาได้ เมื่อจิตมีปัญญาที่เข้มแข็ง ก็จะไม่ทุกข์ใจ แม้นร่างกายเป็นทุกข์ ใจก็จะไม่ทุกข์ 2. ทุกชีวิตสร้างกรรมดีและกรรมชั่ว ซึ่งตนจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น ทั้งกรรมเก่าในอดีตชาติที่ยังให้ผลอยู่ และกรรมในชาติปัจจุบันที่ได้ทำไว้ ไม่มีใครสามารถแบ่งเบาหรือรับกรรมแทนกันได้ 3. สรรพสิ่งทั้งหลาย ทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา คงทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ไม่สามารถบังคับได้อย่างใจปรารถนา ว่าขอให้สิ่งทั้งหลายจงเป็นไปอย่างที่ตนพอใจ และอยู่อย่างนั้นนานๆเถิด อย่าได้เป็นไปในสิ่งที่ตนไม่ต้องการเลย การรู้ความเป็นจริง ฝึกใจยอมรับความเป็นจริง ใจจะปล่อยวางความยึดมั่น สำคัญผิด เป็นเหตุแห่งทุกข์ นอกจากนี้ ใจจะยกระดับขึ้นสู่การพัฒนา มีความเกรงกลัวต่อบาป ละอายต่อบาป ขจัดอารมณ์โกรธให้เบาลง มีความอดทนอดกลั้นมากขึ้น ลดความเห็นแก่ตัว จะทำประโยชน์ให้ตนเองและผู้อื่นมากขึ้น ธรรมะเป็นเสมือนแสงสว่างที่ให้คนได้เห็นทางเดิน นำไปสู่สันติสุขของชีวิต
KooBoon Psychic หวังว่าเสียงธรรมของเราจะเป็นดั่งน้ำทิพย์ชโลมใจ เป็นดั่งแสงตะวันฉาดสายส่องทางให้กับท่านผู้ฟังในทุกๆวัน